สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องคอมพิวเตอร์ใหม่ของปอยกันค่ะ จะเป็น iMac M1 ตัวนี้นะคะ รุ่นที่ปอยเลือกซื้อมาจะเป็นรุ่นราคา 56,900 บาทค่ะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีชมพูนะคะ เครื่องนี้ปอยสั่งมาจากร้าน Apple ที่เป็น Lazada Mall ค่ะ ที่ปอยเลือกสั่งจาก Lazada เพราะว่าได้ของเร็วมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องรอเลยค่ะ อันนี้ปอยสั่งไปเมื่อวานตอนบ่ายนะคะ วันนี้ตอนเที่ยงของก็มาส่งแล้วค่ะ ทีนี้มาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ตรงนี้จะมีที่สำหรับดึงอยู่นะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็เปิดฝาขึ้นมาแบบนี้นะคะ สีน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูหวานๆเลยนะคะ สำหรับ iMac สีชมพูตัวนี้ที่ด้านหลังจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ให้ดึงสำหรับเปิดอีกจุดหนึ่งค่ะ ก็ดึงขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ที่ด้านบนกล่องตรงนี้จะมีเชือกถักเป็นหูหิ้วนะคะ เป็นเชือกถักแบบแข็งแรงเลยค่ะ เป็นสีชมพูเข้ากันนะคะ ทีนี้มาเปิดกล่องดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ มีลูกศร ดันออกมาแบบนี้ค่ะ ก็ดันตามลูกศรออกมาทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ค่ะ ก็หยิบตัว iMac ออกมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีชมพูสวยมากๆเลยนะคะ ที่ด้านหลังจะมีพลาสติกหุ้มมาแบบนี้นะคะ ก็ลอกออกได้เลยค่ะ ที่ด้านข้างก็ลอกออกได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาถึงที่ด้านหน้าค่ะ เป็นสีชมพูสวยถูกใจแบบที่คิดเอาไว้เลยนะคะ ที่ด้านหน้าจะมีกล้องอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ที่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะมีพอร์ตเป็น Type C อยู่ 4 พอร์ตค่ะ ส่วนปุ่มเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทางนี้จะมีรูเสียบแจ็คหูฟัง 3.5 ค่ะ ค่ะ ตัวเครื่องก็มีประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูที่ของอื่นๆในกล่องกันค่ะ สำหรับ accessory อื่นๆก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะมีเป็นตัวคีย์บอร์ดนะคะ คีย์บอร์ดเป็นสีชมพูเข้ากับตัว iMac น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สีสวยน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมี Touch ID ด้วยค่ะ ส่วนที่ด้านล่างจะเป็นสายชาร์จมาให้นะคะ สายชาร์จอันนี้ก็เป็นสีชมพูเข้ากับตัว iMac เลยนะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นหัว Type C อีกฝั่งหนึ่งเป็นหัว Lightning ค่ะ สีน่ารักมากเลยนะคะอันนี้ แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็นเมาส์นะคะ นี่ค่ะสำหรับเมาส์ก็เป็นสีชมพูเข้ากันด้วยนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอะแดปเตอร์ค่ะ นี่ค่ะ ตัวสายอะแดปเตอร์ก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะคะ เป็นสายเชือกถักเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีชมพูเข้าเซตกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงหัวอันนี้จะเป็นแม่เหล็กค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้มีช่องสำหรับเสียบสายแลนนะคะ อันนี้จะมีเป็นสติกเกอร์มาให้นะคะ มีเป็นสติกเกอร์สีแดง แล้วก็เป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็สุดท้าย ค่ะ อันนี้จะเป็นหัวปลั๊กนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะทดลองเอาไปเสียบต่อกับ iMac ให้ดูค่ะ นี่ค่ะสำหรับตัวสายให้เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ จะมีแม่เหล็กดูดค่ะ นี่ค่ะ ดูดแล้วก็ติดแน่นมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ทดลองเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนตัวเมาส์แค่เปิดก็เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวปอยขอตัวไปเซตเครื่องก่อนนะคะสำหรับคลิปแกะกล่องก็มีประมาณนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวปอยใช้เครื่องคล่องแล้วปอยจะมาทำรีวิวอีกทีนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ